งานเข้าอีกแล้วนะครับสำหรับคุณแม่ใบเตยอาร์สยามครับคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็กลายเป็นประเด็น ล่าสุดครับสาวใบเตยได้มีการไลฟ์สดขายสินค้าแบรนด์เนมมือสองผ่าน เฟซบุ๊ก ใบเตยอาร์สยาม จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการไลฟ์ก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วนะครับโดยเงินส่วนหนึ่งที่ขายของได้ก็จะมีการนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล แต่ครั้งนี้ครับมันกลับกลายเป็นเรื่องดราม่าซะได้ เพราะว่าสินค้ามือสองที่เจ้าตัวนำมาขายบางชิ้นเนี่ยราคาเกินจริงไปหน่อยนะครับ
อืม
ทำให้ชาวเน็ตออกมาแฉครับว่าบางชิ้นเนี่ยก็ไปซื้อมือสองมา แล้วก็นำมาขายในราคาที่แพงครับ
ซึ่งงานนี้นะคะก็มีเพจดังค่ะได้มีการโพสต์ภาพนะคะแล้วก็ข้อความประมาณว่าตามมาติดๆกับอีกหนึ่งดราม่าเมื่อแม่ใบเตยอาร์สยามนั้นไลฟ์ขายกระเป๋า คนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าว่าขายเกินราคาขายเกินสภาพมากๆ จนทำให้มีชาวเน็ตนะคะแห่คอมเมนต์กันถล่มทลายค่ะ ประมาณว่าไปซื้อของมาจากที่อื่น แล้วมาโพสต์ขายต่อ แล้วบอกว่าใช้เอง โดยบางรุ่นนะคะก็บอกราคาเกินจริง หลังจากเกิดเป็นดราม่าขึ้นนะคะ จึงทำให้เพจ Facebook ของสาวใบเตยเนี่ยปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงก็คงต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาพูดอีกทีค่ะ